เออ สวัสดีครับ เออเกมฮอนนะ ไม่รู้เรื่องเคย เออ ไม่รู้เรื่อง ข่าว กาก <laughs> โอ้ย อะไรวะ ฟินอะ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  <laughs> โอ้ โคตรแหลกเลย เล่นอะไรดีวะ คิดว่าตันโดนเอ้ยคิดว่าดึงโดนเหรอ เปล่า believe I can fly ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นเกม เอ้ยเดี๋ยวไปดูตอนเริ่มกัน เออ หายไปนานเลยนะ เออ หาย ไม่ได้แคสนานแล้วอ่ะ I believe I can fly เออ ก็ฝั่งนี้ก็มีนะ เพป เพป มี เออ เออ มีเพป มีกันเล็ด ไพโลติดเกม เอโรเนีย เอโรเนียติดเกม แดงก็ติดเกม โอเค ติดเกมกันหมดนะฮะ จังหวะนี้ ฝั่งนู้นมีบูทเบ็ด เอ้ย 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 หอก โอ้โห สี่วิ ไอ้ ไอ้บีลีฟดิ เอ้ย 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 อย่าพังนี่ โอ้ ไอ้บูมบังทำไมเนี่ย โห อะไรวะ อายเขาไหมเนี่ย อายเขาไหมเนี่ย แคสอยู่เนี่ย มาถึงก็โดนบัตรลัดแล้ว เออ บังทำไมก็ไม่เหรอ แดมลาวอีก เฮ้ย แคสดิ มันหันหลังว่ะ อ่าอ่าอ่า โอ้ มันจะแม่นไปไหนเนี่ย เอาพุ่งดิแดม โอ้ แดม I believe I can fly โอ้มืดว่ะ เฮ้ยแดม I believe I I believe I can fly เออเออเออโอ้เอโรเนีย แดมบ้านจนเหรอ เฮ้ย โดนอ่ะ อู้ เออ มันได้ illusion นะ เบียนเบียนเบียนดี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  ไม่มี skill อ่ะ เอ้ยไม่มี mana อ่าอ่าอ่าบูมบูมเนี่ยอ่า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  ดึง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  โอ้โห ดึงตัวปาล์ม สมอง แดม โอ้ อะไรเนี่ย ลาก่อนกันเล็ด เอ้ย อายเลยว่ะ อย่าไปเอารูนนะ ตายระเบิดอ่ะ เอะ แดมอยากบินว่ะ แดมไม่มีใหม่เลยแดมยากจน อู้ เออเออ เออ แดมมันก็ไม่ทำอะไรเลยเออน่ะน่ะน่ะ เออเออ ฟินอะฟิน เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเหี้ยโยนมาแล้วเนี่ยโอ้โห แดมอีกแล้วเหรอ เอาบังเข้าไปไพโลเอออยากให้ตายมากนะ ไม่มีมานาก็บีสิครับ เยี่ยม เหมือนตอนนี้จะมีอ่ะ โอ้โอ แดมลาด โอ้โหแหลกอะไรตอนนี้วะเนี่ย เออแหลกนะ แม่ง เอาดิเอาดิเอโรเนี่ยเออ เท่านั้นแหละแดมอะไรแดมอะไร โอ้โหห้าวิ ไม่ทันได้กินอ่ะเอาเอามาด้านเก็บดับเบิล โอ้ย อะไรอ่ะ อะไรของนายเนี่ย เออใช้เสียงตามมาอะไรเนี่ย หวานหน่อยหวานหน่อยหวานหน่อย หวานหน่อยหวานหน่อย ใช้แบบไม่มีใครว่าแล้วโอ้ แดมกะปิดไมค์แม่งเลยครับ เสื่องเท้าก่อนไม่อยากเดินช้า เฮ้ยตัวตีไกลอ่ะ โอ้โหแรง มานาหน่อย โอเคครับ ซ่า เปรี้ยว เออขอบ้างเหอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มานาหน่อยบูม แตง อะไรเนี่ย โอ้โหใส่กันใหญ่ I believe I can fly ตัวปลอมมันนะ เอ้ยเกือบตาย อะ อะไรเนี่ย What the fuck โอ้โห ไม่ให้กันเลยอ่ะ โอ้กันเล็ดเอ้ย แดมบินเปล่าบินไปเปิดเปล่าแดม เดินตามมาเลย แดมบินไปเปิดดิ อะไรอะปิดกันหมดเลย ดูมันทำดิ อือ ฟินเกิดแน่เลย หลอกแหลกไปหลอกแหลกมานั่นแหละ เฮ้ยเนี่ยมาเฝ้าดิ ตื่นเต้นอะไรอะแดม แดมตื่นเต้นอะไร อ๋อพอสอีก เดี๋ยวแป๊บ โอเคต่อเลยนะ ฮือ แดงว่าจะร้ายได้เลย เอาเอาแดมเอา เอามานาเต็มมันอ่ะเอาแจก มันปิดกันหมดเลยอะอะไรเนี่ย โอ้อย่าเรียกว่าทีมเลย โอ้ ปิดแดงกันหมดเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อู้ เหนื่อยใจ <laughs> หวานอยู่ในนกอ่ะ เอายังเอายัง เอ้ยหลบดิ โอ้โหไพโล <laughs> วูไปดิ เฮ้ยเบเบเบ <laughs> ดีๆแล้วเล่นมากไปหน่อย แดม เค ทู เชื่อป่ะ แดม เค ทู อ่ะ <laughs> อู้ เออเออเออ เยี่ยม โดดเข้าไปในวงเนาะแดมเนาะ เปรี้ยวจัง <laughs> แดมพุ่งไปตีคีป <laughs> โอ้แย่เลย โอ้โอ้ เขินบูทเวทวูปะล่ะ บวกอะไรอามันดอนตัวแข็งอยู่ตัวหนึ่ง หวานหน่อยแด้ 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 ลึกไปหรือเปล่า ลึกไปหรือเปล่า เออ ลึกไปอ้าเปล่า กันเล็ดลาดน่าเกลียด เบเบ เออจะ อือเปรี้ยว แหลกเว้ย ฮะฮะอะไรนะ กดแล้วว่าไง <laughs> ลาก่อนชาวโลก <laughs> ลืมอัพจอเกาะเวท โอ้ ขี้ห้าร้อย <laughs> โคตรแรง โอ้ไมเคิล เออพุ่งเดโอ้โหมีวินวอล์กไว้ทำไมวะเนี่ยไม่เปิดอ่ะ โอ้ ตุ๊ดว่ะ ดูดเลือดก็มี ไม่ทำอะไรเลย ประดับบารมีทำไมก็ไม่รู้ อะไรแดมทำไรโอ้ แหลกอะไรเนี่ย ถึงกับวูบ อือหือคีบตาย <laughs> โทษโทษ หนังสือครับ คัมภีร์เวท เพอร์เจอร์อะไรวะเนี่ย หวานให้หน่อย แดมไปส่องหวานไอ้ส่องให้หน่อยส่องอะ แดมวินวอล์กไปส่องดิแดมอะวินวอล์กไปส่องดิ อะไรของนายเนี่ยกันเล็ด
แม่งหายไปไหนหมดวะ
มันสุ่มไปแล้ว ไอ้ยาคนเดียวด้วยนะโอ้ยยา โอ้โหเพื่อนผมเองอะ อ้าวแม่งกวนอีก บูมลาด อะไร <laughs> ลาด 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 เอ็นเลยก็ดีเสียเวลาเปลืองฮาร์ดดิสก์ อ่ะเดี๋ยวอาร์มาดอนมันเกิดแล้วมันแข็งนะ เดี๋ยวไม่ไหว นั่นไง ก็เลยอย่ามาโชว์เปรี้ยวดิ โอ้ย มันจะอะไรนักหนาวะ เร็วเอ็นเลยเอ็นเลย รู้หรือเปล่านี่แคนอะไร <laughs> เออ
แดงสายเดี่ยวเหรอ
เลยช่วยด้วย โอ้ เอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลยล่อให้แล้วเนี่ยล่อให้แล้วเนี่ย มันไม่สนใจเลยเว้ยเอ็นไปเถอะ เอ็นเอ็นเอ็น เอ็นเอ็นเสียเวลาเสียเวลาเอ็น โอเคจบ บายบาย อ่ะจบไปด้วยสกอร์เท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ ด้วย เมื่อกี้เท่าไหร่วะ เมื่อกี้ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้เมื่อกี้เก้าสิบกว่าตัวแล้วมั้งเนาะ โอเคจบไปแค่นี้บ๊ายบายนะ ห่างหายไปนานก็ได้แค่นี้แล้วนะ